สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาเปลี่ยนจอโทรศัพท์นะครับนี่ของผมนะครับมันแตกตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ตรงนี้เลยมันแตกออกนี่ขอบก็แตกอันนี้เคยเปลี่ยนจอมาแล้วนะครับนี่ซัมซุงนะครับ ซัมซุง A สามสิบ นะครับอันดับแรกนะครับให้เรานำเครื่องมือนะครับอันนี้เป็นจอใหม่นะครับนี่จอ โอ แอล อี ดี นะครับนี่ โอ แอล อี ดี จอจออย่างดีเลยครับแสงจะสวยครับ โอ แอล อี ดี เราก็แกะ อุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับอันนี้สั่งใน Shopee มานะครับ แล้วเราก็อ่านี่ครับไหมครับขอบมันจะมีกาวติดนะฮะนี่มันแกะง่ายแล้วเพราะว่าเคยเปลี่ยนจอมาเราก็งัดเลยนะครับ จอมานะครับเป็นกาวติดไว้เฉยนะครับ เราค่อยๆซ้อออกนะครับ ตามมุมค่อยๆนะครับ กาวจะเหนียวมาก ผมก็ค่อยๆแกะออก นี่นะครับแล้วเราก็งัดค่อยๆงัดออก ระวังระวังหักด้วยนะครับ โอ้กาวเหนียวมาก ใส่กาวเยอะนะครับนี่ดูแล้ว ที่เปลี่ยนเคยเปลี่ยนมา น่าจะใส่กาวเยอะ เห็นไหมครับติดถึงด้านในเลย นะครับ อืมจะหักหรือเปล่า นี่นะครับ อัดตรงก้นมาเยอะ อืม ผมยัดเข้าไปจะทั้งอันเลยนะครับ โยกโยกหน่อย บิดบิดโยกโยกหน่อยโอ้ย กาวเยอะกาวเยอะอืม ใส่กาวมาเยอะก็จะแกะยากนะครับ นี่ครับออกมาแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ให้เป็นเพื่อนนะครับ อ่า อันดับแรกขันน็อตออกก่อนนะครับที่มีน็อตยึดอยู่หลายๆตัว เคลียร์พื้นที่นะครับเดี๋ยวผมจะขันน็อตให้ดู ต้องหาที่มันเป๊ะนะครับ นี่อุปกรณ์ไม่ได้ใช้เลยพวกนี้นะครับ เอาไว้งัดแงะ ที่เป็นหัวแฉกนะครับ ตัวนี้หัวแฉกนี่หัวแฉก เจอแล้วครับ ก็เริ่มเลยนะครับ อ่าสังเกตครับมีสายแพรสแกนนิ้วครับอย่างเงี้ย แล้วก็กล้อง ก็มาแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ครั้งแรกเลยนะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนจอดู ดูหัวแฉกดีนะครับค่อยๆหมุน โอ้รู้สึกแน่น น็อตของเราออกมาครับก็วางไว้เป็นที่นะครับ ก็พยายามจำเลยครับว่า ตัวไหนอยู่ตรงไหนนะครับผมจะวางแนวโทรศัพท์ไว้แบบนี้นะครับจะได้รู้สมมติตรงนี้ก็วางไว้แถวนี้ครับ อ่า ก็ให้ใส่น็อตแบบเดิมเลยนะครับ จะได้ไม่ปีนเกลียวด้วย ถ้าเป็นพวก iPhone อย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้น็อต ตัวเดิมของมันนะครับ เพราะว่าขนาดสั้นยาวแต่ละตัวมันจะไม่เท่ากันของน็อต แนะนำให้ อ่าให้ตรงกับตัวเดิมที่เราหมุนออกนะครับน็อตรูเดิมของมันนะครับ อืมนะครับ ค่อยๆนะครับ เพราะว่ามันเล็ก มันเล็กมันก็จะทำยากไอ้ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีอ่า สายแพรนะครับอยู่ตรงนี้ ให้เราเอาเล็บของเราแหละเขี่ยออก นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับเขี่ยมันก็จะหลุดเขี่ยด้านในก็ได้ปึ๊ด เขี่ยออกนะครับเขี่ยปึ๊ดออกนี่ครับ ออกแล้วเราก็ไว้อย่างนี้แหละเดี๋ยวพอออกมามันก็จะออกมาเลย อืม งัด อ่าตรงไหนอีกนี่ขอบขอบโอ้ยติดกาวมาเยอะ ถ้าใส่ไปอีกจะติดไปเลยครับ ซัมซุงจะคล้ายๆกันหมดนะครับ ที่บอกว่าเปลี่ยนจอมา อ่าถ้าเป็นพวก iPhone หรือที่รุ่นกันน้ำนะครับ ถ้าเปลี่ยนจอมานะครับผมแนะนำว่า อย่าให้โดนน้ำนะครับน้ำต้องเข้าแน่ๆครับมันจะเข้าตรงพวกเนี้ยฮะ ที่อัดกาวไม่สนิท อืมเห็นไหมครับโอ้ กาวเยอะต้องลอกกาวเก่าออกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนน็อตออกให้หมดก่อนนะครับ นี่นะครับ โอ้น็อตเยอะอยู่นะ นี่ครับ ระวังปีนเกลียวนะครับเพราะหัวน็อตมันเล็กมาก รีภาพเร็วๆนะครับเดี๋ยวจะทำเป็นรีภาพเร็วๆให้ ถ้าผู้ชมจะได้ไม่ต้องเบื่อมานั่งรอผม เปลี่ยนนะครับ พอเราหมุนน็อตออกทุกตัวแล้วนะครับเราก็เช็ค สามารถซ่อมอย่างอื่นได้ด้วยนะครับซ่อมแบบ ที่เป็นอย่างอื่นนะครับ ดูดูดูนะครับดู จะอัดอัดยาวเลยนะครับเนี่ย อุ้ยน็อตเยอะจัง ไอไอโฟนมีแค่ห้าหกตัวเองนะครับ ถ้าเปลี่ยนจอนะครับ นี่มันเยอะเลย ถ้าเราไม่หมุนออก มันจะเอาจอออกไม่ได้นะครับ มันจะไปยึดที่ตรงจอเลย เดี๋ยวผมจะเอาออกให้หมดก่อน อ่า หาอุปกรณ์อื่นมาช่วยบ้างที่เขาแถมมานี่นะ เอามางัดน็อตออก นี่เราก็ทำแบบนี้ก็ได้งัดไว้นะครับ แล้วก็ ถ้าน็อตไม่ออกนะครับ หมุน งัดออกไปด้วย นี่หลุดมาแล้ว อ่า จะเข้าไปแล้ว นี่เราก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมางัดจอออก จอเราก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วแต่ความถนัดนะครับ จะใช้เครื่องมือตัวนี้ก็ได้ แต่ผมถนัดแบบ นี้นะครับ มือมือ เอามืองัดออก นี่นี่งัด งัดไปเลยครับ เล็บนี่นะครับ มันรู้สึกสัมผัสได้นะครับ เล็บ เอาที่เราถนัดนะครับ เฮ้ย งัดทิ้งเลยครับ จอเก่า โอ้โห แน่นมากครับ นี่งัดจากด้านล่างก่อนก็ได้ครับ ลูดไปนะครับ นี่ครับ ลูดมา ลูดมา มันก็จะเด้งปึ๊กปึ๊กออกเลยนะครับ นี่ออกแล้วครับ ออกแล้ว ลูดมาเลยครับ ลูดมาเลย ปึ๊บ จะมีสายแพรอยู่นะครับ เวลาเราถอดเราต้องระวังด้วย เราอย่าเพิ่งดึงปึ๊ดออกนะครับ ต้องเบาๆ พวกปุ่มด้วยนะครับ นี่ออกแล้วครับ ออกแล้ว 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 นี่ นี่ออกแล้วครับ เห็นไหมครับ โอ้ย โอ้ย เยอะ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  นี่นี่ดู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  ตรงนี้นะครับ อ่า อุ้ย อุ้ย นี่อะไรนี่ หลุดแล้ว โอ้ สแกนนิ้วนี่นะ เอาไว้ก่อนนะครับ ตัวสแกนนิ้ว อุ้ย อะไรนี่ หลุด โอ้ กาว ขี้กาว นะ นี่ครับ อุ้ย มีสายเยอะเลย เอาสายแพรออกก่อนนะครับ สายแพรที่อยู่ตรงล่างบอร์ดเนี่ย ตรงนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับนี่ ตรงข้างหลังเนี่ย เอาออกก่อน หรือจะงัดออกทั้งอันเลย นี่ ออกทั้งอันเลยก็ได้นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ แล้วก็มัน มัน มันจะมีตรงนี้ด้วยนะครับ ที่เป็นพวกลำโพง นี่เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ลำโพง ผมก็จะเอาออกหมดเลยนี่ นี่ เนี่ยครับ ลำโพง แกะออกเลย เห็นไหมครับ ตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าอะไร แต่เอาออกก่อนนะครับ จะพังไหมเนี่ย อืม ตัวหนึ่งนะครับ นี่หลุดมาทั้งยวงเลย เอาไป ออกไป มีตรงไหนอีก ตรงแบต แบต มีแบตอีก ต้องค่อยๆนะครับ ตรงนี้ปุ่มนี่นะ ปุ่มติดปุ่มนะครับ อ๋อ รู้แล้ว ผมไม่ได้เอานี่ออกเลย ตัวการ์ด ซิมการ์ด ต้องเอาซิมการ์ดออกก่อนนะครับ อืม ไม่มี ไม่มีตัวทิ่มเลยนะครับ ลองดู นี่อุปกรณ์เราเยอะเลยนะครับ ต้องดูก่อนนะครับ ตัวเอาซิมออกมีไหม นี่ไงเนี่ย ว่าเห็นอยู่ในถุงนี่นะครับ ตัวนี้ได้หรือเปล่า ลองดูสิ นี่ครับ อย่างนี้แหละครับ มันหลงลืมไปหมดแล้วครับ มาได้ไหม นี่ เอาซิมออกก่อนนะครับ นี่ ไม่มีซิมเครื่องนี้ไม่ได้ใส่ไว้นะครับ นี่ เพราะนั้นมันก็จะหลุดออกเลย เห็นไหมครับ โอ้ ผมลืมเอาออกนี่เอง เห็นนะ ก็จะวางไว้ก่อนนะครับ แล้วผมก็จะค่อยๆแกะออก เอาแบตออกด้วยนะครับ แบตก็ต้องเอาออก นี่ผมใช้ตัวนี้นะครับ งัดแบตออก กึ๊บ นี่ออกไปทั้งยวงเลย มามา กึ๊บ นี่ โอ้ เครื่องมันก็ออกมาแล้วนะครับ นี่ เครื่องมัน เครื่องของมันนะครับ แล้วผมก็จะเอา อ่า อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคือตัวอะไร แต่ผมก็จะเอาออก งัดออก อืม อ้าว กิ่งไปไหนละ นี่ไง เกือบไปแล้วครับ นี่นะครับ อ่า เราก็ออกมาหมดแล้ว ตัวสแกนนิ้ว ซิมการ์ด อย่างนี้นะครับ แบตเราก็ออกมา เนี่ย เราจะเปลี่ยนแบตก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ ตอนนี้ นี่ จอเก่าแตกนะครับ ดูนะครับ จอเก่ากับจอใหม่ เฮ้ย ผมว่ามันคล้ายกันเลยนะครับ เนี่ย งานไม่แตกต่างกันนะ คล้ายๆกันเลย เห็นไหมอันนี้ใหม่นะครับด้านขวายังไม่ได้ใส่ แต่อันนี้เก่าอุ้ยแต่อันนี้มันหนากว่าเยอะเลยนะนี่นี่อันนี้เห็นไหมขอบมันหนามาก อันนี้ขอบบาง ขอบบางนี่ขอบหนา อืมความหนักก็อันนี้หนักกว่านิดนึงนะครับ อันนี้เบาเขาบอกจอ โอ แอล อี ดี นะครับตัวนี้ จอ โอ แอล อี ดี เดี๋ยวลองลองใส่ดูนะครับ ส่วนจอเก่าผมจะอ่าต้องเอาไปทิ้งนะครับมันแตกแล้ว หรือว่ามันเป็นอะไรสำรองก็ได้นะครับเดี๋ยวผมลองจะใส่ใส่ตัวนี้ดูให้เพื่อนๆแกะ ตรงนี้ออกก่อนนะครับ มันมีกาวนะครับต้องระวังด้วยนี่กาวขอบขอบ แกะออกก่อนนะถ้าไม่แกะออกมันก็ใส่ไม่ได้ แกะออก ลองดูเทียบกับอันเก่าก่อน ปึ๊บ อ่า โอ้ต้องแกะนี้ออกด้วยตัวระบายความร้อนของ อ่าตัวชิปมันนะครับอืม ต้องเอาออกด้วยนะครับ น่าจะมีครีมเล็กๆนะ นะ มา ครีมเล็กๆซะหน่อยเอาไว้คีบนะครับ นี่ ออกแล้วนะครับ แล้วเราก็เอา เหมือนเดิมครับ เอาตัวนี้ใส่ก่อนเพราะ มันออกมาสุดท้ายเพื่อนเราต้องทำย้อนกลับนะครับ นี่ใส่เข้าไป แล้วก็เอาอ่าตัวนี้นะครับ เครื่องนี่แหละ วางไว้ก่อนเดี๋ยวหก อืมนี่ออกไปก่อนออกไปก่อน เกะกะนะครับ นี่เอานี่ใส่นะครับ ใส่เข้าไป ปึ๊บไปพร้อมแบตเลยผมไม่เอาออกนะครับ แล้วก็ขยับให้มันเข้าล็อกนะครับ พวกกล้องพวกอะไรก็ให้มันเข้าล็อกนะครับเราต้องทำความสะอาดตัวกล้องมันด้วยตัวเลนตัวอะไรเงี้ย เดี๋ยวมันจะเป็นรอยนะครับรอยมือ นี่กล้องหน้านะครับ กล้องหน้า กล้องหน้ายังไม่ลงล็อกนะครับ จะบีบบีบมันลงหน่อยให้หาล็อกมัน นี่นะครับ ก็จะอยู่แบบนี้ ถ้าเราขันน็อตเข้าไปมันก็จะอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอานี่ฝามันนะครับ กรึบเข้าไปตรงนี้ แล้วมันก็จะโดนพวก มี อ่าอิเล็กทรอนิกส์ในนี้ด้วย แต่เราต้องเอา สายแพรนี่ใส่เข้าไปให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า เราต้องใส่นี้ก่อนหรือเปล่า แต่อันนี้มันอยู่ข้างล่างนะ เนี่ยเราต้องใส่นี้ก่อนนะครับ สายแพรเมนเมนที่หนึ่ง มันเขียนว่าเมนนะครับ ระวังเขี้ยวมันด้วยนะครับ ผมว่ามันรู้สึกว่ามันไม่ลงล็อกนะตัวนี้ แต่มันน่าจะใส่ได้อยู่นะ ได้ไหม เดี๋ยวดูดู ดูก่อนนะครับ เหมือนมันจะไม่ลงล็อกตัวนี้นะ โอ้รู้แล้ว ต้องเอานี้ใส่ก่อน สีขาวครับ เอาสายสัญญาณนี้ใส่ก่อน สีขาว ไล่ไปเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ มันต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ยังบันทึกอยู่นะครับ ถ้าถ้ามีครีมแบบเล็กๆจะดีมากเลย เอาไว้คีบนะครับ ทุกวันนี้เขาก็ส่วนมากนะครับ ซื้อซื้อมาเปลี่ยนกันเอา ซื้อมาเปลี่ยนเอง ซื้อจอมาเปลี่ยนเองทั้งนั้นนะครับ ก็จะแปะไป อืม นี่ผมจะลองงัดดู มันต้องอยู่ข้างล่าง แบบนี้ จะลงล็อกแล้วนะครับ ลองงัดขึ้นดูก่อน อืม แข็งป๊อกเลยนะครับ เนี่ยต้องต้องใช้มือสัมผัสนิดนึงนะครับ ว่า เออมันลงหรือเปล่า น่าจะลงแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาตัวกรอบนี้ใส่เข้าไป แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ จุดนี้คือสแกนนิ้วนะครับ เนี่ยผมจะใส่เข้าไป ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ มันเพเยอออกมานิดนึง จากข้างล่างนะครับ จะดังกรอบแกรบกรอบแกรบเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ โอ้ เหมือนไม่เข้านะครับ ไม่เข้าล็อกเลย สาย สายตัวนี้แน่ๆ สายตัวสีขาวแน่นอน นะฮะ เป็นสายตัวสีขาวแน่นอนครับ นี่ครับ สายตัวสีขาว ไม่ลงล็อก ต้องใช้กาวนะครับ กาวหยดลงนิดนึง แกะออกก่อนนะครับ นี่นะครับ ต้องใช้กาวนิดนึงนะครับ นี่นะครับกาว จิ้มลงไป เอาก่อนนะครับ อืม ต้องทำเบาๆค่อยๆนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะใส่เข้าไป จะใส่ด้านที่มันเพเยอะก่อน แล้วค่อยบีบด้านที่มันง่ายๆเข้านะครับ ตัวนี้ยังไม่ลงล็อกเลยนะครับ หาเล็กๆนะครับ จิ้มเข้าไปนิดนึง อ่า เรียบร้อยนะครับ ลงมาได้ดังกรึบนะ แล้วเราก็ใส่ตัวสแกนนิ้วเข้าไปนะ ตัวสแกนนิ้วมันก็จะมีล็อกของมันนะครับ เพื่อนๆนะ สอดตัวล็อกเข้าไปกัน นี่นะครับ แล้วก็แท็บตรงนี้นะครับ นี่ลงล็อกเรียบร้อย อ่า เพื่อนๆลองเปิดดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุน หมุนน็อตไว้นิดนึงนะครับ ผมจะหมุนหมุนน็อตไว้ ยึดไว้นิดนึง ให้มันออกนะครับ โอ้ย โอเค เดี๋ยวผมจะลองดูเปิดดูนะครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่า แต่อย่าเพิ่งแกะออกใช่ไหมฮะ โอ้ นี่มาแล้วนะครับ มาแล้วมาแล้ว อืม จะมาจริงหรือเปล่า ทำไมนานจัง เป็นซัมซุงแล้วนะครับ ผมยังไม่ได้ลอกตัวที่เป็นกันรอยหน้าจอออกนะครับ จะลองเทสดูก่อน นี่ครับ อ่า โทรศัพท์ช้านิดนึง ยังไทยยัง โอ้มาแล้วครับจอสวยเลยนะครับ สีเหมือนตอนแรกๆเลยผมจะใส่รหัสเข้าไป โอ้ทัชสกรีนใช้ได้ โอ้